ครับก็สวัสดีไอ้เต้าคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ดี เอ็น ที Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊ก ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสุ่มสัตว์เทพสีลุงกันนะทุกคน เรียกได้ว่าตัวนี้แม่งโคตรจะเก่งเลยนะ โอเคในวันนี้เนาะ อืมเดี๋ยวผมขอติ๊กอันนี้ก่อนนะ แม่งชอบขึ้นมาจังวะ โอเค เรามาต่อกันดีกว่าเนาะ อ่าผมคิดว่า สัตว์เทพตัวลุงนี่ก็น่าจะสุ่มยากพอสมควรนะครับผม แต่เห็นตรงข้างล่างนี่มีคนได้กันอยู่นะ โอเค การที่เราจะได้สัตว์เทพมานั้นคือเราต้องสุ่มให้ได้ถาวรหรือรวมเศษให้ครบหนึ่งร้อยเศษเหรอ โอเค แล้วก็ ในการที่เราจะแลกเศษได้นั้นเราก็ต้องใช้สิ่งนี้ในการแลกเนาะ โอเค ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนั้นเราก็ไปแลกลูกเต๋าสีรุ้งเพิ่มกันก่อนนะครับผม โอเคเราก็เข้ามาที่กระเป๋าของเราเลย อยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็ทำการแลกทั้งหมดเลยเนาะ ก็ทำการแลกสีรุ้งไป ก็คิดว่าน่าจะสุ่มไม่ได้ถาวรเนาะเลยกะว่าจะสุ่มเอาอันดับเอานะ ขอไม่อืม ไม่สองก็สามนะ สี่ก็ได้อยู่ละ เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ผมคิดว่าเอ่อผมจะสุ่มเอาเศษหกลูกนี้ออกไปก่อนนะ โอเค เรามาสุ่มทีละอันกันก่อนเลยเนาะ เฮ้ยสวยอยู่ สิ่งนี้แหละที่ต้องการ เฮ้ย มันออกง่ายจังอะ โอ้ไม่มาละ สวย ได้ประมาณกี่เหรียญวะ เยอะอยู่นะ ประมาณสี่เหรียญนะ โอเค ต่อไปเราก็มาเริ่มสุ่มทีละสิบครั้งกันเลยเนาะ สิบครั้งแรกครับผม โอ้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อืม สวยจัดเลย โอ้ เกือบจัด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืม ออกเป็นคอนแล้วกันเนาะ เฮ้ย เสมอว่ะ ต่อไปครับผมครั้งที่เท่าไหร่วะ สี่สิบมั้งนะ จะมาไหม โอเค ได้อยู่ โอเค เหลืออีกยี่สิบครั้งสุดท้ายเนาะ โอเค ได้อยู่ เหลืออีกสิบครั้งสุดท้ายแล้ว ทำใจแป๊บนะทุกคน คือทุกอย่างมันผ่านไปไวมากเลยนะ จะมาไหม สิบครั้งสุดท้าย ไม่มานะครับผม โอเค เราก็ได้เหรียญมาเยอะอยู่เนาะ เหรียญสีลุงนะครับ เราก็ได้มาทั้งหมดห้าสิบสองเหรียญเนาะ อืม ผมคิดว่าตอนนี้เราติดอันดับสามเนาะ ถ้าเราขอแค่เราไม่ไม่ลงไปอยู่อันดับหกเจ็ดนะ ผมคิดว่าพรุ่งนี้เราน่าจะได้เสร็จมาแลกเยอะอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูวันพรุ่งนี้กันเลยดีกว่าเนาะว่าเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับผม โอเค โอเค ในวันนี้ก็มาถึงวันที่เรารอคอยแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในจดหมายกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ำเราก็ได้มาทั้งหมดแปดสิบเหรียญนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้อ่าประมาณอันดับสี่เนาะ โอเค เราไปทำกันแลกสัตว์เทพกันเลยดีกว่าเนาะ อ่าตัวนี้มันมีชื่อว่าอะไรอะ กิเลนวาลีเนาะ เราก็ทำกันแลกไปเลย ทั้งหมด ร้อยเศษ โอเค ได้มาแล้วทุกคน ต่อไปเราก็ไปทำการผสมกันเลยเนาะ รวม โอ้อย่างสวยเลยนะทุกคน skill ของเจ้าตัวนี้ก็มีชื่อว่ายานควบคู่เนาะ skill ของมันก็คือเมื่อแม่ทัพไฟเรานะครับตายสองคนเนาะก็จะฟื้นฟูเลือดให้กับทีมของเรานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ สูงมากๆเลยนะ ประมาณเอ่อสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ และก็จะคืนชีพให้กับแม่ทัพของเราที่ตายไปแล้วหนึ่งคนนะครับผม พร้อมกับเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โห โคตรเก่งเลยนะ ขอพูดเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับผม สัตว์เทพตัวนี้มันยังมีอีกหนึ่ง skill นะ ชื่อว่าโล่น้ำเนาะ skill โล่น้ำนะครับ จะเปิดใช้ได้ก็ต่อเมื่อสัตว์เทพตัวนี้นะครับ มีดาวทั้งหมดสองดาวเนาะ skill ของเจ้าตัวโล่น้ำนะครับก็คือ เมื่อมันคืนชีพให้กับแม่ทัพของเราที่ตายไปแล้วหนึ่งคนเนาะ มันจะไล่โล่น้ำให้กับเจ้าตัวนั้นนะครับผม และ ถ้าเจ้าตัวนั้นถูกโจมตีนะครับ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเปลี่ยนเป็นการรักษาฟื้นฟูแทนเนาะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ